สวัสดีค่ะ สูตรอาหาร Kookrua วันนี้ มีเคล็ดลับการทำไข่เจียวหม้อให้หนานุ่มสวยน่ารับประทานมาฝากกันค่ะ ตอกไข่ใส่ชามนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ไข่ประมาณ 5 ฟองค่ะ จำนวนไข่นั้นขึ้นอยู่กับขนาดหม้อที่ใช้ทอดนะคะ เราควรใช้หม้อขนาดเล็กเพื่อให้ไข่มีความหนาค่ะ จากนั้นตีไข่ให้เข้ากันค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรสค่ะ พริกไทยป่น แล้วก็ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นใส่หมูบดค่ะ บี้หมูบดก่อนนะคะ แล้วจากนั้นถึงตีให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วเรามาที่เตากันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมัน เราจะทอดไข่ตอนที่น้ำมันร้อนจัดนะคะ เราสามารถทดสอบโดยการหยดไข่ลงในหม้อนะคะ หากเป็นแบบนี้แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ สามารถเทไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ถ้าไฟแรงไปสามารถเบาไฟได้นะคะ เพื่อให้ไข่ด้านล่างสุกก่อนที่ไข่จะไหม้นะคะ ใช้ส้อมช่วยเขี่ยนะคะ เพื่อให้หมูกับไข่สุกพร้อมๆกันค่ะเมื่อไข่ด้านล่างสุกแล้วนะคะ สามารถพลิกไข่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆพลิกค่ะ แล้วรอไข่ให้สุกได้ที่นะคะ เมื่อได้ที่แล้วเอาไข่ออกมาได้เลยนะคะ เราจะใช้กระชอนนะคะในการนำไข่ออกจากหม้อนะคะ ตามคลิปนี้เลย ไข่ก็จะออกมาสวยน่ารับประทานนะคะ รอให้ไข่สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ จากนั้นจึงตักใส่จานได้เลย โรยผักชีเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม สามารถทานคู่กับซอสพริกหรืออะไรก็ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Kookrua ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ